ลุยเลยลุยไปตามใจเลย หากยังไม่หมดไฟ ใจเราพากายเดินทางไป บินไปให้มันสุดฟ้า ประสบการณ์เป็นแรงมุ่งไป ผ่านเวลาไปสู่จุดนั้น Let's go let's go let's go ลุยรู้รอย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ลุยไม่รู้โรยสูงวัยรู้ภัยโควิด สิบเก้า นะครับ พบกับผมประสานอิงคนันท์นะครับ
แอมค่ะ อิสราศรีอรุณค่ะ
ครับ เราทั้งสองคนนะครับก็จะมาพบกับคุณผู้ชมเป็นประจำนะครับ เพื่อที่จะเป็นเพื่อนให้กับผู้สูงวัยทุกท่านนะครับ เพื่อที่จะรับมือกับโรคโควิด สิบเก้า ในช่วงนี้นะครับ เราก็จะมาพร้อมกับความรู้นะครับแอม
ใช่ค่ะ
มีความบันเทิงบ้างประปรายนะครับ รวมถึงมีเรื่องที่จะทำให้คุณผู้ชมนั้นสามารถที่จะนำกิจกรรมต่างๆไปใช้ในช่วงที่ต้องกักตัวอยู่ที่บ้านได้นะครับ
และในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ตอนนี้นะคะ เพื่องดการระบาดของโรคนะคะ
ครับ
เราก็มีมาตรการต่างๆออกมาค่ะกินร้อนช้อนแยก แล้วก็อยู่ห่างล้างมือนะคะ และมาตรการอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆนะคะ นั่นก็คืออยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาตินั่นเองค่ะพี่ประสาน
ใช่ครับ ตอนนี้บางคนก็อาจจะเกิดความรู้สึกเบื่อเนาะ เพราะว่าโอ้โหอยู่บ้านมาเป็นสิบวันแล้ว
อยู่บ้านมาเกือบเกือบเดือนก็มีนะคะตอนนี้อืม
ใช่ แอมเริ่มเบื่อยังครับ
อื้อหือก็อยู่ได้ค่ะ
<laughs> นะครับ แต่ว่ามาตรการนี้ยังถือว่าเป็นมาตรการที่สำคัญนะครับคุณผู้ชม โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่บอกว่าอาจจะอยู่ในกลุ่มเสี่ยงไม่ค่อยแน่ใจ ยังคงจะต้องระมัดระวังในการรักษาระยะห่างทางสังคมนะครับ หรือที่เขาเรียกว่า
ค่ะ
social distancing นะครับ คือไม่อยู่ใกล้กันจนเกินไป หรือบางคนเนาะบอกว่าไม่แน่ใจก็อาจจะต้องระวังนิดนึงนะครับ
ใช่
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นคุณลูกนี่ ถ้าสมมุติว่ามีผู้สูงวัยอยู่ในบ้านนี่ก็ไม่ควรที่จะไปอยู่ใกล้จนเกินไปนะเพราะว่าผู้สูงวัยนี่เราถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงนะครับ
ใกล้มากในช่วงนี้ค่ะ
ถ้าหากว่าป่วยไปนี่โอ้โหน่าจะ น่าเป็นห่วงทีเดียวนะครับ
ใช่ค่ะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ การอยู่บ้านนานๆนี่ก็เกิดอาจจะเกิดอาการเบื่อหน่ายได้ แล้วก็เกิดความขัดแย้งเกิดการกระทบกระทั่งกันในครอบครัวได้นะครับ วันนี้เราเลยมีตัวอย่างของผู้สูงวัยท่านหนึ่งนะครับ ที่สามารถใช้ชีวิตในช่วงที่โควิด สิบเก้า กำลังระบาดนี่ได้อย่างมีความสุขนะครับ และก็น่าจะเป็นต้นแบบสำหรับผู้สูงวัยหลายๆท่านด้วยเช่นกันนะครับ เราจะไปติดตามช่วงนี้กันนะครับ นั่นก็คือช่วงสูงวัยรู้ภัยโควิด สิบเก้า นะครับ มาถึงช่วงสูงวัยรู้ภัยโควิด สิบเก้า นะครับ สำหรับวันนี้ครับแอมเป็นเรื่องราวของผู้สูงวัยท่านหนึ่งนะครับ
ค่ะ
เป็นคนที่เราจะเรียกว่าเป็นอาม่าก็ได้นะครับ เพราะว่า
อื
ปีนี้อายุ เจ็ดสิบสอง ปีแล้วนะครับ อาม่านี้ได้รับฉายาว่าเป็นอาม่า
ค่ะ
super active
โอ้โหยังไงคะ
เพราะว่าเป็นคนที่มีกิจกรรมหลากหลายมากนะครับ ต้องบอกว่าเยอะแยะไปหมดนะครับ
เยอะแยะเลยใช่ไหมคะอยู่เรียกว่าอยู่ไม่สุขอย่างนี้ใช่ไหม
เป็นคนอยู่ไม่สุขใช่
อ่า
active กว่าคนหนุ่มสาวนะครับ <laughs> อาม่าท่านนั้นก็มีชื่อว่าอาม่าสุธารัตน์ กิติเวชกุลนะครับ แต่ตอนนี้พอมีสถานการณ์แบบนี้ชีวิตอาม่าเปลี่ยนแปลงไปครับ
ปกติเนี่ยอาม่านะคะจะต้องออกไปวิ่งออกกำลังกายที่สวนสาธารณะค่ะ
อืม ครับ
พอตอนนี้เนี่ยทุกอย่างหยุดชะงักต้องกักตัวอยู่บ้าน อาม่าเลยบอกว่าฉันจะทำอย่างไรดี
อืม
แต่ว่านาทีนี้อาม่าบอกว่าฉันรู้แล้วว่าฉันจะทำยังไง เพราะฉะนั้นแล้วไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันสุธารัตน์นะคะ กิติเวชกุลค่ะ ปัจจุบันนะคะ อายุ เจ็ดสิบสอง ก็เกษียณมาหลายปีแล้วค่ะ หลังจากปลดเกษียณมาแล้วเราก็รู้สึกว่าเรา หงุดหงิดอ่ะไม่มีงานทำเราก็อยู่ไม่ได้ เราก็พยายามหางานทำ โดยการทำอาหารบ้างนะคะ เอ่อซึ่งเราพอมีฝีมือบ้าง เราก็ทำอาหารกินบ้างนะคะ แล้วก็องค์กรต่างๆ แล้วก็ได้ไปช่วยเอ่อเป็นอาสาสมัครนะคะ ตามองค์กรต่างๆ อย่างผู้พิการอย่างนี้นะคะเอ่อแล้วก็มูลนิธิเพื่อผู้บริโภค แล้วก็อีกหลายๆที่ที่เขาเอ่อเปิดโอกาสให้ให้อาสาสมัครเข้าไปทำ เราก็เข้าไปช่วยส่วนนั้น ทีนี้จากคนที่เราเคยออกทุกวันทำงานทุกวัน มันเป็นอะไรที่มันตื่นเต้น มีความสุขเหนื่อย แล้วอยู่ๆก็มาออกไม่ได้แล้ว เพราะว่าโควิด สิบเก้า เนี่ย เขาบอกว่าคนแก่เจ็ดสิบห้ามออกจากข้างนอก เราก็บอกว่าไม่ออกได้ไงอ่ะไม่ออกแล้วเราไม่ออกกำลังกายเราก็ตายอ่ะเราก็แข็งเนี่ยเหมือนเมื่อก่อนเราก็ต้องตัวแข็งแข็งขาเป๋ขาปวดเราก็รู้สึกว่าเราเราหงุดหงิดเราเหนื่อย เราเราหัวใจแน่นๆเราก็รู้ว่าเฮ้ยอาการนี้มันคือโควิดหรือเปล่าวะ แต่ไม่ใช่อ่ะมันคือคือความที่เรา เราเราเราอยู่เฉยไปเราเครียดเอ้ยไม่ได้นะเราจะปล่อยอาการอย่างนี้ไม่ได้ฉันได้ทำยังไงอ่ะ เราก็ต้องพยายามหาหากิจกรรมเพื่อเรามา ทำ เราก็โดยการเอ่อเย็บหูกระเป๋าส่งโรงพยาบาล ทีนี้การเย็บหูกระเป๋าส่งโรงพยาบาลน่ะมันก็คือ ช่วงเวลาไม่เยอะ มันเหมือนกับไม่เหนื่อยมากอ่ะแค่นั้นเราก็มาคิดดูเราก็มีฝีมือนะเออ ทำไมอ่ะเขาขายออนไลน์วันหนึ่งนะคนส่งแค่มอเตอร์ไซค์อย่างได้เป็นเป็นหลายหลายหมื่นอ่ะ ใช่ไหมเราไม่ต้องอ่ะเราเราเรามานั่งทำเองเลยเราต้มเป็ดขายเลยเราห่อบ๊ะจ่างเราส่งขนมจีบซาลาเปาของเราขายซึ่งตรงนี้ฝีมือของเราใช้ได้ เป็นที่ยอมรับของกลุ่มของเรา โดยการทำเนี่ยมันก็ไม่ยาก เพราะว่าเรามีขาประจำที่ส่งเราอยู่แล้ว แล้วทำเสร็จเราก็มี ไลน์แมนขาประจำของเราส่งเหมือนกัน นะคะแล้วเราก็ไม่ต้องออกไปข้างนอก ส่วน อย่างอื่นมันก็ ค่อยๆไปอย่างจิตอาสาที่เราเราออกไปข้างนอกไม่ได้เราก็ทำอยู่ในบ้าน มันก็ยังได้ใช่ไหมฮะงานฝีมือที่เราทำอยู่ในบ้านมันก็ยังทำได้อยู่ จากการที่เราได้ขายออนไลน์ มันก็ทำให้วุ่นดีอะนะคะให้วุ่นวายดีเหมือนกันเพราะว่าเราจะต้องเตรียมเตรียมงานหนึ่งวันละ ของเขามาส่งเนี่ยเราต้องทำต้องเตรียมไว้หนึ่งวันแล้วเราก็ต้องมาต้ม ต้มเสร็จเราก็ต้องแพ็คส่งเพื่อจะได้ทันเวลาให้ให้ให้เขาไปส่งอันนี้ก็ต้องทำให้เราเร่งเหนื่อยใช่ไหมฮะพอหลังจากเขาไปส่งหมดเราก็ต้องเก็บล้างซึ่งมันเป็นทั้งวันแน่นๆเหนื่อยเพราะเหนื่อยแล้วพรุ่งนี้คุณต้องพักแล้ว คุณคุณจะต้องพักแล้วคุณจะรู้สึกว่า มันเหนื่อยอะแล้วมีความสุข ใช่ไหมฮะซึ่งซึ่งเราเราต้องการตรงนั้นเราต้องการทำงานตรงนั้น ทำงานเพื่อให้คนทาน ได้ทานแล้วมีความสุข คุณทานแล้วอร่อยเรามีความสุขมากซึ่งตรงนี้ทำให้เรา หายจากหงุดหงิดไปได้เยอะเลยอะมากๆเลยค่ะ พวกเพื่อนๆนะคะที่หรือว่า คนทั่วไป ที่ที่เราเคยทำงานแล้วอ่ะ มันเป็นเรื่องจริงอ่ะถ้าเราเคยทำแล้วไม่ทำเนี่ย มันจะไม่มีความสุข ฉะนั้นเราต้องพยายามหาจุดตัวเองให้ได้ว่าความสุขของเราอยู่ตรงไหนอย่างเช่นเรามีฝีมือในการทำอาหารใช่ไหมเราก็พยายาม หาของในตู้เย็นเรานี่แหละมาดัดแปลงทำอาหารให้ลูกหลานกินนะ หรือสอนลูกหลานไปเลยเป็นช่วงจังหวะที่ดีมากลูกหลานก็ไม่ได้ไปไหน เขาก็ไปข้างนอกไม่ได้เราก็ไปข้างนอกไม่ได้เราก็สอน สอนวิธีทำขนมอย่างคุณถนัดเรื่องเค้กอย่างเงี้ยเรื่องเอ่ออะไรที่ง่ายๆอย่างเงี้ยบ้านเรามีอยู่อย่างเงี้ยมันไม่ต้องใช้อะไรมากใช้ไข่ใช้แป้งใช้น้ำตาลอย่างเงี้ยคุณทำไปเลยสอนแล้วคุณไม่ต้องทำเยอะทำพอทานแล้วพรุ่งนี้คุณก็อ้าวอย่างนี้นะมันก็จะค่อยๆแตกยอดไป ม่าก็เคยคิดอยู่นะ ว่าถ้าอาม่าเป็นเนี่ย ขออย่างเดียวให้รู้ตัวก่อน อย่าไปติดคนอื่นอย่าไปเป็นภาระสังคมให้เยอะขึ้น นะและอีกอย่างหนึ่งคือ เราต้องทำใจไว้ก่อนการเตรียมตัวมาแต่ต้นน่ะ ไม่ว่าจะตายด้วยวิธีไหนถ้าเราเตรียมตัวไว้ก่อนน่ะ ความ ตระหนกตกใจหรือว่าการขาดสติมันจะน้อยลง ฉะนั้นตายด้วยอะไรมันก็ต้องตาย แต่ให้ทำใจไว้แล้วก็ข้อสำคัญอย่าเป็นภาระสังคมเด็ดขาด ถ้าเขาให้เราระมัดระวัง เราก็ระวังอยู่แล้วตามที่เขาแนะนำทุกอย่างเราเราทำอยู่แล้วคือ การเตรียมตัวตายเนี่ยมันต้องทำมาก่อนไม่ใช่เฉพาะวัยที่เราเจ็ดสิบกว่าจะต้องตาย วัยไหนก็ตายได้แต่ถ้าเรารู้จักมีสติ มันความปลอดภัยมันก็จะสูงแล้วก็ ภาระต่างๆที่จะ ให้กับคนอื่นหรือกับตัวเองเนี่ยมันก็จะเบาบางไป
อืม
โอ้โห
เป็นไงครับ
เนี่ยอาม่าเจ็ดสิบสองหรือยี่สิบเจ็ดกันคะเนี่ย
<laughs> ฮะ
active มากๆแอมยอมเลยล่ะค่ะ
ใช่ครับ ครับ
ดูนะคะขนาดสถานการณ์เนี่ยวิกฤตขนาดนี้นะคะแต่ว่าอาม่าก็ไม่ยอมให้สิ่งเหล่านี้มาเป็นอุปสรรคในการใช้ชีวิตเลยล่ะค่ะพี่ประสาน
ครับเดี๋ยวเราต้องให้ฉายาใหม่ว่าเป็นอาม่า super active ยุคโควิด สิบเก้า อะไรแบบนี้นะครับ
อืม
<laughs> แต่ว่าสิ่งหนึ่งนะครับที่อาม่าน่าจะให้ข้อคิดกับบรรดาผู้สูงวัยทุกๆท่านรวมถึงผู้ชมทุกคนด้วยนะครับนั่นก็คือการมีชีวิตช่วงนี้ให้มีสตินะครับเพราะว่าการมีสตินี่จะทำให้เราสามารถที่จะ
ค่ะ
ยอมรับต่อสถานการณ์ต่างๆที่จะเกิดขึ้น
ใช่ค่ะ
รวมถึงเรียนรู้ที่จะปรับเปลี่ยนรูปแบบชีวิตนะครับ เปลี่ยนแปลงตัวเองให้เข้ากับสถานการณ์ต่างๆ ซึ่งตอนนี้ก็มีข้อจำกัดต่างๆมากมาย แต่ดูอาม่าสิครับ
ค่ะ
สามารถที่จะเริ่มต้นตั้งสตินะครับ แล้วก็ค้นหาวิธีการครับว่าเราจะทำอย่างไรเพื่อที่จะใช้ชีวิตในช่วงโควิด สิบเก้า ได้อย่างไม่น่าเบื่อ มีความสนุกแล้วก็มีความสุขด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าคุณผู้ชมยังไม่แน่ใจนะครับ
มีความสุข
หรือว่ายังไม่มีไอเดียว่าเอ๊ะจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขเหมือนกับอาม่าได้อย่างไรบ้าง ก็ติดตามลุยไม่รู้โรยสูงวัยรู้ภัยโควิด สิบเก้า นี่นะครับ เราจะมีไอเดียเก๋ๆแปลกๆนะครับ
ใช่ค่ะ
มาแนะนำให้กับคุณผู้ชมสามารถที่จะนำไปใช้ได้นะครับ
มาถึงช่วงที่สองของรายการแล้วค่ะ นั่นก็คือช่วงไขข้อข้องใจสูงวัยรู้ภัยโควิด สิบเก้า นั่นเองค่ะ
ครับ
ในช่วงนี้นะคะเราก็มีการให้ผู้ชมทางบ้านนะคะ ส่งคำถามกันเข้ามานะคะ และเราก็จะหาผู้เชี่ยวชาญ
ใช่ครับ
มาตอบคำถามให้ในเรื่องของโควิด สิบเก้า ในนาทีนี้กันค่ะ
ครับ คำถามที่ว่านี่ได้หมดนะครับ จะเป็นคำถามจากบรรดาคนที่อยู่กับผู้สูงอายุก็ได้ หรือว่าจะเป็นคำถามที่มาจากผู้สูงอายุเองก็ได้นะครับ
ค่ะ
ที่มีความสงสัยเกี่ยวกับเรื่องประเด็นต่างๆ ในเรื่องของโรคโควิด สิบเก้า นี่นะครับ สำหรับสัปดาห์นี้นะครับ จะมีคุณหมอสันม่วงน้อยเจริญนะครับ คุณหมอเป็นรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลเวชศาสตร์เขตร้อน คณะเวชศาสตร์เขตร้อนมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ จะมาช่วยไขข้อข้องใจให้กับคุณผู้ชมทางบ้านนะครับ คำถามแรกก็มาจากคุณอัธพงศ์วรรัตน์พงศ์นะครับ อายุ ยี่สิบสาม ปี คำถามน่าสนใจมากครับแอม ถามมาว่า สัตว์เลี้ยงที่บ้านนะครับมีเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าที่จะติดโรคโควิด
อื ม
สิบเก้า ได้เหมือนกับคน เอออันนี้คำถามนี้น่าสนใจมากนะครับ
อ่า
เราไปฟังคำถามกันอีกครั้งหนึ่งครับ
คือผมอยู่ในพื้นที่เสี่ยงครับแล้วก็บังเอิญเนี่ยเลี้ยงแมวไว้ตัวหนึ่งที่บ้านแต่ว่ามันน่ะชอบออกไปที่อื่นตอนดึกๆอะครับก็เลยอยากทราบว่าสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันเป็นพาหะนะครับนำเชื้อโควิด สิบเก้าเนี่ยมาสู่คนได้หรือเปล่าครับผม
ครับก็ณปัจจุบันนะครับรายงานทางการแพทย์เนี่ยยังยังไม่มีรายงานทางการแพทย์ยืนยันว่ามีการติดเชื้อจากสัตว์เลี้ยงมาสู่คนครับยังไม่มีการรายงานว่ามีการติดเชื้อจากน้องหมาน้องแมวหรือว่าสัตว์เลี้ยงต่างๆที่เราเลี้ยงอยู่เนี่ยมามาให้คนเราได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ ยังเลี้ยงได้ครับยังไม่ต้องกังวลขนาดนั้นครับ
อ่าฟังคำตอบกันแล้วก็สบายใจกันมากขึ้นแล้วนะคะ มาถึงคำถามต่อไปกันดีกว่าค่ะ เป็นจากคุณตาประเสียรสำเร็จกิจนะคะ อายุ แปดสิบสอง ปีนั่นเองค่ะ คำถามมันจะถามว่าอะไรไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
ผู้สูงอายุมีโอกาสที่จะติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า มาก มีวิธีระมัดระวังป้องกันอย่างไรบ้างครับ
ก็อย่างแรกคือจริงๆเนี่ยคือมีโอกาสติดเชื้อเท่าๆกันนะครับเท่าๆกับคนทั่วไปโรคนี้ไม่ได้เลือกเชื้อชาติศาสนาอายุเพศวัยไม่ได้เลือกเลยครับทุกคนมีโอกาสติดเท่าๆกันหมดเพียงแต่ว่าผู้สูงอายุเนี่ยถ้าติดเชื้อแล้วเนี่ยจะมีโอกาสที่จะเกิดภาวะแทรกซ้อนหรือเกิดโรครุนแรงได้มากกว่าคนหนุ่มสาวอย่างเราครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เราก็เลยป้องกันไว้ดีกว่าแก้เราไม่อยากให้ผู้สูงอายุติดเชื้อนะการป้องกันก็คือให้เว้นระยะห่างให้มี social distance รักษาสุขอนามัยให้ดีกินอาหารที่ปรุงสุกใช้ช้อนใครช้อนมันใช้เครื่องใช้ส่วนตัวไม่ใช้ปะปนกันแล้วก็ล้างมือบ่อยๆครับเท่านี้ก็เป็นการป้องกันได้อย่างดีแล้วครับ
เอาละครับมาถึงคำถามที่สามนะครับซึ่งเป็นคำถามสุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับแอมเป็นคำถามจากคุณพลอยธิดาเกตแก้วครับอายุ ยี่สิบสาม ปีถามมาได้อย่างน่าสนใจมากนะครับบอกว่าถ้ายังต้องเดินทางด้วยบริการขนส่งสาธารณะมีวิธีการไหนที่จะเสี่ยงน้อยที่สุดครับไปฟังคำถามกันครับ
อืม
ถ้าเกิดว่าจำเป็นที่จะต้องออกไปข้างนอกขณะนี้นะคะ ไม่ทราบว่าแท็กซี่ รถเมล์หรือว่าขนส่งสาธารณะแบบไหนที่จะเสี่ยงน้อยที่สุดคะ
ครับก็ ถ้าถ้ามีความจำเป็นจริงๆต้องเดินทางนะครับก็หลีกเลี่ยงไม่ได้เนี่ยไม่มีรถส่วนตัวการเดินทางด้วยไม่ว่าจะวิธีต่างๆแท็กซี่รถเมล์เรือหรือมอเตอร์ไซค์รับจ้างหรือก็จริงๆก็มีความเสี่ยงทั้งนั้นนะครับสิ่งที่เราทำได้เนี่ยก็คือจะแบ่งเป็นสองฝั่งฝั่งตัวเราเองฝั่งคนโดยสารเนี่ยก็คือเราป้องกันตัวเองเราไม่รู้ใครติดโรคใครไม่ติดโรคสิ่งที่เราทำได้คือป้องกันตัวเองใส่หน้ากากอนามัยก็ล้างมือบ่อยๆเลี่ยงกันไปที่ที่มันแออัดอย่างเช่นว่าถ้าเห็นเขามุงมุงต่อคิวซื้อตั๋วหรือทำอะไรกันเยอะๆเราก็เว้นระยะห่างสักนิดหนึ่งส่วนฝั่งผู้ให้บริการฝั่งคนขับเนี่ยเราก็ต้องบริการด้วยด้วยความรับผิดชอบก็คือถ้าเกิดว่ามีอาการเป็นไข้ไม่สบายเนี่ยก็ต้องหยุดบริการแล้วไปตรวจไปหาหมอซะขณะให้บริการเนี่ยควรจะต้องมีการทำความสะอาดรถบ่อยๆบริเวณที่สัมผัสกับ คนเยอะๆเช่นบริเวณมือจับบริเวณเบาะนั่งต่างๆนี่ครับก็คือใช้น้ำยาทำความสะอาดน้ำยาฆ่าเชื้อมาเช็ดบ่อยๆแล้วก็ล้างมือบ่อยๆครับแล้วก็คนขับก็ไม่รู้ว่าคนนั่งเป็นหรือเปล่าเนาะเพราะฉะนั้นก็ต้องป้องกันตัวเองเหมือนกันครับใส่หน้ากากเหมือนกันครับ
เอาละครับทั้งหมดนี้ก็คือช่วงไขข้อข้องใจสูงวัยรู้ภัยโควิด
โควิดสิบเก้า
สิบเก้า นะครับแอมเราก็จะรวบรวมคำถามคาใจจากผู้สูงวัยรวมถึงจากบรรดาลูกๆหลานๆด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นคำถามเกี่ยวกับเรื่องของอาการป่วยทางกาย
ค่ะ อืม
ทางใจก็ได้นะครับแล้วก็จะรวบรวมแล้วก็มาตอบคำถามให้กับคุณผู้ชมได้ทราบกันเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าคุณผู้ชมมีคำถามอะไรนะครับก็สามารถส่งเข้ามาได้นะครับที่เพจของลุยไม่รู้โรยนะครับ
ใช่ ตอนนี้ ส่งเข้ามาได้เลยนะคะอืม
เอาละครับมาถึงช่วงห้องเรียนสูงวัยยุคโควิด สิบเก้า นะครับวันนี้ห้องเรียนสูงวัยมีวิชาที่น่าสนใจมากครับแอม
ค่ะ ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงนี้นะครับหลายๆคนจะต้องกักตัวอยู่ที่บ้านแล้วก็จะต้องทำอาหารกินเองเกือบทุกมื้อ
โอ
อ่าเพราะฉะนั้นวิชาที่จะสอนในวันนี้น่าสนใจมากครับ
้ น่าสนใจสุดๆเลยค่ะพี่ประสาน เพราะแอมนี่แหละค่ะคือหนึ่งในนั้นนั่นเองค่ะ
ครับ
ที่จะต้องทำอาหารทุกวันวันละสามมื้อเลยนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นเราต้องซื้อผักซื้อเนื้อหลากหลายมากมายเลยเลยค่ะแล้วก็สิ่งสำคัญนะคะ
ครับ
พอเราไปตลาดครั้งเดียวเนี่ยเราจะไม่ไปบ่อยใช่ไหมเราก็จะซื้อมาเยอะ
อ่า
แล้วผักเนื้อเหล่านั้นเนี่ยมันก็จะเน่า เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ค่ะเรามีเชฟขวัญนุกรชัยแสงนะคะ
อืม ครับ
จะมาบอกวิธีการถนอมอาหารหลากหลายรูปแบบเลยค่ะ
อ่า
จะเป็นอย่างไรบ้างไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
ครับก็ช่วงโควิดระบาดนะครับหลายคนตอนนี้ก็พักอยู่ที่บ้านนะครับเก็บตัวอยู่ที่บ้านวันนี้ผมเลยจะมาสาธิตวิธีการเก็บรักษาผักสดเนื้อสดนะครับแล้วก็มะนาวด้วยมะนาวเก็บยังไงให้อยู่ได้ สามสี่ เดือนแล้วก็มีผักกาดขาวเห็ดฟางหลายคนสงสัยว่าเอ้ยเก็บเห็ดฟางเก็บยังไงเดี๋ยววันนี้เรามาดูพร้อมๆกันนะอุปกรณ์ที่จะใช้เพิ่มเติมนะครับสำหรับการเก็บหมูบดก็จะมีเป็นถุงซิปผมจะใช้ถุงซิปจะเป็นขนาด สิบหกคูณยี่สิบสอง เซนนะครับเพื่อให้มันมีปริมาณที่เหมาะสมต่อการใช้ผมก็จะมีตาชั่งดิจิตอลหนึ่งตัวสำหรับชั่งน้ำหนักว่าหนึ่งพอชั่นหนึ่งจานที่เราจะนำมาผัดเนี่ยเราควรจะใช้หมูกี่กรัมดีนะครับขั้นตอนแรกเดี๋ยวเรามาเริ่มจากการเตรียมหมูก่อนนะครับครั้งนี้นะครับผมจะแบ่งเป็นร้อยกรัมนะครับต่อหนึ่งถุงนะหลังจากที่เราแพ็คใส่ถุงเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะต้องมาพยายามทำให้เขาแบนและบางที่สุดเท่าที่จะทำได้นะพยายามอย่าให้ข้างในมีอากาศนะเราก็จะได้เป็นหมูบดที่เราทำเป็นแผ่นบางๆแบบนี้นะครับพอเวลาไปแช่แข็งมันจะแข็งมากเพราะนั้นพอออกมาปุ๊บเนี่ยเวลาละลายถ้าเกิดคุณแช่ทั้งก้อนๆแบบนี้นะครับใช้เวลานานมากแต่ถ้าเกิดบางๆแบบนี้เชื่อไหมไม่ถึงนาทีละลายแล้วคุณสามารถนำมาปรุงได้ทันทีเห็ดฟางนะครับก็ไม่ล้างเหตุผลที่ไม่ล้างเพราะว่าพวกเห็ดเนี่ยเวลาล้างแล้วมันจะช้ำน้ำง่ายนะครับมันก็จะมีมีโอกาสที่มันจะเน่าเสียได้ง่ายเหมือนกันเนาะซื้อมาเราก็มาทำความสะอาดโดยการที่ตัดแต่งตรงโคนนิดนึงนะครับเราก็จะมาทำการหั่นเลยนะครับอันนี้ก็หั่นสี่หั่นสองแล้วแต่นะครับหลังจากที่เราหั่นเห็ดฟางเสร็จแล้วนะครับผมก็จะใช้ถุงซิปนะครับอันนี้จะเป็นขนาด สิบคูณสิบห้า เซนน้ำเห็ดฟางเนี่ยมาใส่เลยครับปริมาณที่เราใช้เนี่ยก็คือให้กะว่าใช้ต่อหนึ่งจานหรือหนึ่งหม้อที่เราจะปรุงนะครับ ก็ผมใส่น้ำไว้ในหม้อนะครับ ถ้าบ้านไหนมีเครื่องซีลสุญญากาศ ใช้เครื่องซีลสุญญากาศก็จะดี แต่ถ้าไม่มีใช้วิธีบ้านๆแบบนี้เลยนะครับ คือการจุ่มถุงลงไปในน้ำเพื่อให้แรงดันน้ำเนี่ยดันอากาศนะครับ วิธีการคือ ปากถุงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งปิดนะครับ ให้เหลือรูไว้นิดนึงนะครับ เพื่อจะไล่อากาศออกนะ เสร็จแล้วเราก็จุ่มลงไปในน้ำเลยครับ ให้น้ำมันไล่อากาศจากข้างใน แล้วเราก็ปิดให้ รูดซิปให้สนิทเลย ต่อไปผมจะมาสาธิตวิธีการเก็บผักกาดขาว ผักต่างๆเนี่ยเราจะต้องมีการล้างให้ดีก่อนนะ พอล้างเสร็จแล้วเนี่ยเราจะต้องซับน้ำให้แห้งที่สุดเท่าที่จะทำได้ นะครับ เดี๋ยวเราจะแยกเป็นใบๆแล้วก็ล้างก่อนนะครับที่เราซื้อจากตลาดบางทีเนี่ยเขาอาจจะมีการฉีดยาฆ่าแมลงฉีดฉีดสารเคมีบางตัวเข้าไปนะครับ ปกติผมจะใช้ใบลางจืดขยำกับน้ำสักประมาณ สี่ถึงห้า ใบนะครับ แล้วก็ แช่ไว้ประมาณสัก สามถึงห้า นาที ตัวใบลางจืดเนี่ยสรรพคุณเขาจะล้างสารเคมี เราล้างเรียบร้อยเราก็หั่นพร้อมใช้นะครับ หลังจากที่เราเหวี่ยงน้ำออกเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เราต้องซับน้ำอีกรอบหนึ่ง ก็ใช้วิธีการเดิมนะครับ คือทำสุญญากาศโดยการไล่อากาศใช้น้ำนะครับ แล้วก็ปิดปากถุงให้สนิทหมดนะครับ ก็จะกลายเป็นสุญญากาศแบบนี้เห็นไหมครับ ต่อไปก็มาเป็นวัตถุดิบตัวสุดท้ายก็คือเป็นมะนาวนะ เดี๋ยวเราต้องล้างก่อนครับนะ บางทีมันอาจจะมียามีฝุ่นมีอะไรก็แล้วแต่เนาะ มีหลายคนเคยถามผมว่าบีบมะนาวทำไงถึงไม่ให้ขมนะครับ ทุกครั้งที่เวลาผมบีบเสร็จผมก็จะมีน้ำหนึ่งถ้วย ล้างมือ คือง่ายๆคือล้างพวกยางพวกน้ำมันจากเปลือกมันนะครับ มันก็จะช่วยลดความขมลงได้ ในส่วนของน้ำมะนาวนะครับ อันนี้ผมมีการชั่ง ชั่งปริมาณไว้ละ ถ้าเป็นถ้าเป็นรูปดาวเนี่ย ปริมาณมันจะอยู่ที่ประมาณสองช้อนโต๊ะนะครับ ส่วนรูปหัวใจเนี่ยผมลองชั่งแล้วอยู่ที่ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะครึ่ง เพราะฉะนั้นเราก็รู้ปริมาณในการใช้ละ เดี๋ยวเรากรอกใส่พิมพ์นะครับ จนเต็มแล้วเดี๋ยวเราเอาไปแช่แข็งเลยนะครับ เวลาเราจะทำอาหารจำพวกยำนะครับ เราก็ เอาน้ำมะนาวที่เราแช่แข็งไว้เนี่ยออกมาใส่ถ้วยให้มันละลายก่อน แล้วจึงนำไปใช้ได้ปกติ วิธีการแบบนี้สามารถทำให้เรายืดอายุของวัตถุดิบนะครับให้อยู่ได้นานๆในช่วงที่เราเก็บตัวในระยะเวลานานๆนะครับแล้วก็สำคัญเวลาทานอาหารนะครับก็เน้นเมนูที่ปรุงสุกร้อนๆนะครับก็จะช่วยลดความเสี่ยงในการที่จะติดเชื้อโรคของโควิดได้นะครับ
เอาละครับแล้วทั้งหมดนี้ก็คือลุยไม่รู้โรยสูงวัยรู้ภัยโควิด สิบเก้า นะครับก็จะมาให้ทั้งสาระความรู้ให้ความสุขให้ความสนุกกับคุณผู้ชมเป็นประจำนะครับวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับเราสองคนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
รู้อืม สวัสดีค่ะ
ลุยเลยลุยไปตามใจเลย หากยังไม่หมดไฟ ใจเราพากายเดินทางไป บินไปให้มันสุดฟ้าประสบการณ์เป็นแรงมุ่งไป ผ่านเวลาไปสู่จุดนั้น Let's go, let's go, let's go. ลุยรู้รอย